ค่ะเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูก เตรียมความพร้อมระดับอนุบาลเล่มหนึ่งนะคะ
ค่ะเด็กๆมาดูชาวความพร้อมนะคะ วงกลมล้อมรอบภาพที่แตกต่างจากพวก มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ส้ม ทุเรียน มะม่วง แอปเปิ้ล เด็กๆว่าอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนคะ แตกต่าง เด็กๆมองออกไหมคะ อ่า ทุเรียน เพราะว่าเปลือกของทุเรียนมันเป็นยังไง นี่ มีหนามแหลมๆ ในขณะที่ผลไม้อันอื่น เราสามารถจับได้นะคะ ไม่มีหนาม ไม่มีแหลมนะลูกนะ แต่อันนี้คือ นี่ ต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลนะคะ ห้ามเล่น ห้ามหยิบมาเล่นนะลูกนะ วงกลม ต่อไปข้อที่สอง จอบ ขวาน ไม้เท้า แล้วก็พลั่ว อ่ะเด็กๆดูสิคะ อันไหนไม่เหมือนเพื่อนเด็กๆว่า จอบอันนี้เอาไว้ ไปสวน ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ นี่ใช้จอบ ขวาน ใช้ฟันต้นไม้ ใช้ตัดกิ่งไม้ ใช้ตัดท่อนไม้ได้ ส่วนไม้เท้า ไม้เท้าเอาไว้ ค้ำพยุงตัวเอง นี่เห็นไหมคะ ต่อไปพวกก็ไว้ตักดินตักทราย เด็กๆว่าอันไหนที่แตกต่างจากพวกคะ อ่า ไม้เท้าวงกลม ต่อไปข้อที่สาม กรรไกร เลื่อย มีด แล้วก็ที่เปิดน้ำอัดลม ที่เปิดน้ำเห็นไหมคะ นี่ตัวเปิดอันนี้ เด็กๆว่าอันไหนคะ อันนี้ เอ่อกรรไกร ตัด ใช้ตัด อันนี้ก็ใช้ตัดเหมือนกัน ตัดท่อนไม้ อันนี้ก็ใช้ตัดเหมือนกัน แต่อันนี้ใช้เปิดวงกลมนะคะ อันนี้ต่างจากพวก ต่อไปข้อที่สี่ หม้อหุงข้าว โทรทัศน์ วิทยุ แล้วก็ กีตาร์ เด็กๆมองสิคะ อันไหนที่แตกต่างจากพวก กีตาร์นั่นเอง เก่งมากๆค่ะ วงกลม นี่ แล้วลูกก็ระบายสี ทุเรียน แบบนี้นะคะเด็กๆ